โอ้ผู้ชายเมา
ละไปเลยแกละไปเลยละไป เฮ้ยเฮ้ย มีอาหารกินแล้วไปละไป
มึงจะไหลไปไหนเนี่ย ร้อนไงหนัง
ได้
ญี่ปุ่น
หยุดหยุด
ปล่อยเอิ้นลง
ผมก็ปล่อย
โอ้ยระวังระวังโอ้ยระวังตายแล้ว เสียดายอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยมาเร็ว
กันซีนสุดฤทธิ์กันกันซีนสุดฤทธิ์
ฉันว่าต้องมีอะไรกันแน่ๆเลย
จริง วันนี้อุตส่าห์ไม่กินอะไรเนี่ยไว้กินมื้อดึก